เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา
ปัจจุบันเนี่ยนะครับเรายอมรับตรงกันว่าอุดมการณ์ทางการเมืองที่ค่อนข้างชนะแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปแล้วคืออุดมการณ์แบบเสรีประชาธิปไตยใช่ไหมแต่กว่าที่อุดมการณ์เสรีประชาธิปไตยจะชนะเนี่ยก็ผ่านการต่อสู้ทางความคิดอะไรต่างๆมามากมายเนี่ยพูดง่ายๆคือโลกเนี่ยนะครับกำลังบังคับว่าแต่ละประเทศทุกรัฐเนี่ยนะครับ นะฮะคุณจะต้องพยายามทำรัฐของตัวเองให้เป็นรัฐเสรีประชาธิปไตยให้ได้มากบ้างน้อยบ้างแตกต่างกันไปแต่ละประเทศนะครับดังนั้นประเทศที่เคยเป็นปกครองอยู่ในระบอบเผด็จการไม่ว่าจะเป็นเผด็จการแบบนาซีฟาสซิสต์เป็นเผด็จการแบบคอมมิวนิสต์ก็ตามเนี่ยนะครับพอถูกอุดมการณ์เสรีประชาธิปไตยบังคับเนี่ยนะครับว่าต้องเปลี่ยนประเทศของตัวเองให้เป็นเสรีประชาธิปไตยเนี่ยก็จำเป็นจะต้องผ่านช่วงเขาเรียกว่าช่วงเปลี่ยนผ่านนะจากระบอบเผด็จการนะเข้าไปสู่ระบอบประชาธิปไตยนะครับหลายๆประเทศในโลกใบนี้ก็มีบทเรียนแตกต่างกันไปนะครับบางประเทศเนี่ยนะครับก็เปลี่ยนผ่านไปได้อย่างสันติบางประเทศก็เกิดความขัดแย้งเกิดสงครามการเมืองนะครับหรือบางประเทศก็ เป็นบาดแผลมาจากสงครามโลกนะครับแต่เป็นผู้พ่ายแพ้สงครามโลกถึงจะมีโอกาสจังหวะได้เปลี่ยนแปลงประเทศเปลี่ยนผ่านประเทศของตัวเองได้นะจากการสำรวจประวัติศาสตร์ของประเทศต่างๆในโลกใบนี้เนี่ยนะฮะก็อาจจะแบ่งรูปแบบการเปลี่ยนผ่านรัฐธรรมนูญเผด็จการไปเป็นรัฐธรรมนูญแบบประชาธิปไตยนะครับได้อยู่3รูปแบบใหญ่ๆนะครับรูปแบบแรกก็คือการเปลี่ยนผ่านโดยที่ เผด็จการนะครับเป็นคนตัดสินใจเองว่าถึงเวลาอันควรจำเป็นแล้วนะครับไม่ว่าเขาอาจจะตัดสินใจด้วยวิสัยทัศน์ก้าวหน้าหรือว่าถูกบังคับบีบบังคับกดดันต่างๆมาก็ตามแต่ว่าเขาเป็นผู้ตัดสินใจเองที่จะเปลี่ยนจากเผด็จการเข้าไปสู่ประชาธิปไตยนะครับกรณีนี้นะครับตัวอย่างที่เห็นชัดนะครับก็กรณีของสเปนนะครับสเปนนะครับอยู่ภายใต้ระบอบการปกครองของนายพลฟรังโกมาหลายสิบปีมากยาวนานมากนะครับแล้วก็ใช้ระบบเผด็จการเต็มรูปนะครับสิทธิเสรีภาพอะไรต่างๆไม่มีนะครับพรรคการเมืองต่างๆไม่มีนะครับแต่พอนายพลฟรังโกตายนะครับนายพลฟรังโกได้วางทายาทเอาไว้นะครับก็คือกษัตริย์กวนคาร์ลอสนะก็พอกษัตริย์กวนคาร์ลอสขึ้นมาเนี่ยแทนที่จะทำแบบฟรังโกแบบเดิมพระองค์ก็ไม่ทำครับพระองค์กลับคิดว่า ประเทศสเปนนะครับอยู่ในยุโรปนะครับแล้วก็โลกเนี่ยเขายอมรับประชาธิปไตยงั้นสเปนก็ต้องเข้าสู่ประชาธิปไตยด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้น กษัตริย์กวนคาร์ลอสก็จึงตัดสินใจนะครับเป็นผู้ริเริ่มในการยุติระบอบฟรังโกและเดินหน้าเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยซึ่งทำให้สเปนได้เป็นรัฐเสรีประชาธิปไตยจวบจนทุกวันนี้นะฮะนี่เป็นตัวอย่างที่เปลี่ยนผ่านแบบสันตินะครับเพราะผู้เผด็จการนะครับคนที่อยู่ในอำนาจในระบอบเผด็จการตัดสินใจเปลี่ยนด้วยตัวเองนะ แบบที่2เนี่ยนะครับคือการค่อยๆเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแบบค่อยเป็นค่อยไปทีละนิดทีละเรื่องนะครับโดยปริยายนะครับกรณีนี้นะครับรัฐธรรมนูญแบบเผด็จการยังอยู่นะครับเพียงแต่ว่าบรรดาองค์กรสถาบันทางการเมืองต่างๆเนี่ยนะครับแม้เขาจะถูกทำคลอดมาจากระบอบเผด็จการก็ตามแต่คนที่อยู่ในองค์กรนั้นเนี่ยเขามีความคิดก้าวหน้าคิดว่าจำเป็นจะต้องเข้าสู่ประชาธิปไตยเขาก็จะพยายามหาเทคนิควิธีการต่างๆในการเอารัฐธรรมนูญเผด็จการนะครับมาใช้แต่ใช้ให้มันเป็นไปในทางที่ประชาธิปไตยเช่นมีบทบัญญัติ ต่างๆขึ้นมานะครับ นะฮะแล้วตัวศาลก็คอยไปตีความว่ากฎหมายฉบับนี้ขัดกระทบเรื่องสิทธิเสรีภาพต่างๆทำให้รัฐธรรมนูญแบบเผด็จการนะครับค่อยๆสิ้นผลไปโดยปริยายนะครับ แบบที่3นะครับซึ่งอันนี้เป็นการเปลี่ยนผ่านนะครับโดยการประกาศอย่าง แจ้งชัดเลยว่ายุติสิ้นสุดระบอบเผด็จการเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยการเปลี่ยนผ่านแบบนี้นะครับจะเกิดขึ้นนะครับก็คือ ฝ่ายพลังฝ่ายประชาธิปไตยนะครับเป็นคนไปเรียกร้องไปกดดันไปเปลี่ยนเองนะครับฝ่ายเผด็จการเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำเอง นะฮะรูปแบบนี้นะครับแบ่งได้อีกเป็น2รูปแบบย่อยๆนะครับรูปแบบย่อยแรกก็คือพอประกาศให้รัฐธรรมนูญเผด็จการสิ้นสุดลง นะครับก็ให้มีผลขึ้นไปข้างหน้าก็คือนับตั้งแต่วันที่ประกาศเท่ากับว่ารัฐธรรมนูญเผด็จการหมดไปแล้วนะครับนี่แบบที่1นะอันนี้เกิดขึ้นที่ โปรตุเกสนะครับในการปฏิวัติที่เราเรียกว่าปฏิวัติคาร์เนชั่นนะครับเป็นนายทหารคณะนายทหารกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นนายทหารหัวก้าวหน้าตัดสินใจนะครับทำรัฐประหารนะครับล้มระบอบเผด็จการแบบเดิมนะครับและเดินหน้าเข้าสู่เสรีประชาธิปไตยทำให้โปรตุเกสเป็นประชาธิปไตย อยู่จนทุกวันนี้นะครับนะอีกแบบหนึ่งคือประกาศล้มล้างเผด็จการแบบให้มีผลย้อนหลังกลับไปด้วย อันนี้จะต่างจากแบบแรกให้มีผลย้อนหลังกลับไปด้วยหมายความว่าณวันนี้นะครับผมประกาศว่าระบอบเผด็จการสิ้นสุดลงไม่พอผมยังบอกอีกว่าสิ่งที่เผด็จการทำมาทั้งหมด ให้หายไปให้หมดถือว่าเป็นโมฆะถือว่าไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อนนะครับลบล้างผลพวงต่างๆที่เผด็จการทำมาทั้งหมดยกเลิกให้หมดกรณีแบบนี้นะฮะเกิดขึ้นที่ฝรั่งเศสในสมัยสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะครับฝรั่งเศสก็ประกาศให้ระบอบวิชีซึ่งเป็นระบอบที่เดินตามรอยของนาซีเนี่ยนะครับให้ระบอบวิชีเนี่ยสิ้นสุดลงแล้วก็ลบล้างสิ่งที่รัฐบาลวิชีเคยทำมาทั้งหมดนะหรือของกรีซก็เช่นเดียวกันกรีซเนี่ยเกิดการรัฐประหารเมื่อปี 1967 ต่อมาปี 1973 นะครับมีการ ตั้งรัฐบาล เขาเรียกว่ารัฐบาลแห่งชาตินะครับคือเอาคณะนายทหารออกไปเผด็จการล่มสลายไปคณะชุดใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็จัดการตรากฎหมายนะครับลบล้างสิ่งที่เผด็จการรัฐประหารคณะรัฐประหารทำมาตั้งแต่ปี 1967 1967 จนถึง 1973 เนี่ยให้หายไปหมดเลยถือว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะวิธีแบบนี้เป็นวิธีการที่อาจจะเรียกได้ว่า เด็ดขาดมากที่สุดนะครับและยิ่งสำคัญไปกว่านั้นเนี่ยนะครับวิธีการแบบนี้นะครับยังสามารถนำคณะรัฐประหารเนี่ยนะครับมาดำเนินคดีได้อีกด้วยกรีซเนี่ยนะครับเป็นตัวอย่างอันดีคือหลังจากลบล้างรัฐประหารเสร็จแล้วเนี่ยนะครับกรีซก็ ดำเนินคดีกับคนก่อการรัฐประหารเมื่อปี 1967 แม้คุณจะได้นิรโทษกรรมไปแล้วแม้ก่อนหน้านั้นคุณจะได้รับเอกสิทธิ์ไม่ต้องถูกขึ้นศาลแต่พอเขาลบล้างรัฐประหารทิ้งหมดนะครับก็เท่ากับว่านิรโทษกรรมคณะรัฐประหารไม่เคยเกิดนะ นายพลนายพันนะฮะคณะนายพันกลุ่มนี้ที่เป็นคนทำรัฐประหารก็ต้องถูกดำเนินคดีในศาลนะครับและสุดท้ายศาลของกรีซเนี่ยนะครับก็ตัดสินให้คณะรัฐประหารชุดนั้นเนี่ยนะครับ ต้องถูกพิพากษาประหารชีวิต นะฮะในฐานะเป็นกบฏนะครับแล้วตัวคณะรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยก็ในฐานะเป็นเพื่อนร่วมชาติกันเนี่ยก็ไม่อยากจะฆ่าจะแกล้งกันก็เลยลดโทษให้ไปเป็นจำคุกตลอดชีวิตแทนนะและสุดท้ายก็ เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับพวกคณะผู้เผด็จการนะหลังจากนั้นกรีซก็ไม่เคยเกิดรัฐประหารอีกเลย นะตัวอย่างล่าสุดคือที่ตุรกีนะฮะตุรกีก็มีการแก้รัฐธรรมนูญเมื่อปี 2010 เพื่อจะยกเลิกนะครับการนิรโทษกรรมต่างๆการสิทธิพิเศษในการไม่ถูกดำเนินคดีในศาลต่างๆของคนทำรัฐประหารพอยกเลิกเสร็จปุ๊บก็จับผู้ก่อการรัฐประหารเนี่ยนะครับกลับเข้ามาดำเนินคดีใหม่ พอดำเนินคดีไปเรื่อยๆปั๊บศาลก็พิพากษาว่ามีความผิดจำคุกตลอดชีวิตซึ่งปัจจุบันนายพลคนนี้ก็อายุ90กว่าแล้วนะครับแต่ก็ต้องติดคุก นะฮะนี่ก็เป็นตัวอย่างอดีตและตุรกีก็ไม่เกิดรัฐประหารอีกเลยนะ พอ มันมีบทเรียนว่าเปลี่ยนผ่านเข้าไปสู่ประชาธิปไตยปั๊บแล้วมีการลบล้างรัฐประหารทิ้งทั้งหมดมีการนำคณะรัฐประหารไปขึ้นศาลดำเนินคดีให้มีความผิดไม่ต่อให้คุณนิรโทษกรรมตัวเองไปแล้วก็ตามแต่เราลบล้างการนิรโทษกรรมทิ้งและเอากลับมาเข้าสู่กระบวนพิจารณาคดีกันใหม่เนี่ยนะถ้าเราทำแบบนี้สำเร็จนะครับผมคิดว่ารัฐประหารจะไม่เกิดนะเพราะคณะรัฐประหาร จะทำรัฐประหารเมื่อไหร่ก็ต้องคิดแล้วว่าโอกาสที่จะถูกลบล้างถูกนำกลับมาดำเนินคดีได้มีอยู่เสมอนะครับถ้าเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยนะนี่ก็เป็นตัวอย่างอันดีในการเปลี่ยนผ่านจากเผด็จการเข้าสู่ประชาธิปไตยสำหรับกรณีของประเทศไทยเนี่ยนะครับผมคิดว่าการเปลี่ยนผ่านของระบอบเผด็จการเข้าสู่ประชาธิปไตยเนี่ย ไม่ค่อยเห็นได้อย่างชัดเจนที่พอจะพูดได้อยู่บ้างเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นตอน 24 มิถุนายน 75 ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนระบอบการปกครองอีกครั้งหนึ่งที่เราจะพอพูดได้อยู่เหมือนกันนะครับก็คือกรณี 14 ตุลา 16 นะฮะหลังจากช่วงนั้นเนี่ยเราอยู่ภายใต้ระบอบเผด็จการสฤษดิ์ถนอมประภาสอยู่หลายปีตรงนี้แล้วพอ 14 ตุลา 16 ก็เกิดเป็นรัฐธรรมนูญ 17 ขึ้นมาแต่พอรัฐธรรมนูญ 17 ใช้ได้ประมาณ 2 ปีเท่านั้นเองก็มีรัฐประหารหลัง 6 ตุลา 19 ขึ้นมาอีกแล้วเราก็เข้าสู่วงจรแบบเดิมอีกนะฮะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนผ่านจากเผด็จการเข้าสู่ประชาธิปไตยเนี่ยเต็มรูปเนี่ยครับของไทยยังไม่ค่อยเห็นได้ชัดแต่สิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยของไทยเนี่ยที่ผมคิดว่าเด่นชัดก็คือเปลี่ยนกลับกันครับคือเปลี่ยนจากสิ่งที่มันเป็นประชาธิปไตยเนี่ยเข้าไปสู่เผด็จการต่างหาก เราจะพบเห็นมีการทำรัฐธรรมนูญชั่วคราวหลังรัฐประหารและรัฐธรรมนูญชั่วคราวเนี่ยก็ แอบ มีบทบัญญัติต่างๆที่แสดงให้เห็นถึงการสืบทอดอำนาจของคณะรัฐประหารต่อเข้าไปในรัฐธรรมนูญฉบับถาวรนะนี่ก็เป็นตัวอย่างของไทยนะ ที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นการเปลี่ยนผ่านทางรัฐธรรมนูญคือเป็นการใช้เทคนิคทางกฎหมายเข้าไปจัดการนะแต่ถามว่า ไอการเปลี่ยนผ่านทางรัฐธรรมนูญโดยใช้เทคนิคกฎหมายเข้าไปจัดการต่างๆเนี่ยครับมันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันจะต้องมีเหตุปัจจัยในทางสังคมในทางการเมืองเป็นคนกำหนด นะฮะอยู่ดีๆเนี่ยมันไม่เป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ใครจะคนหนึ่งจะลุกขึ้นมาบอกประกาศลบล้างผลพวงรัฐประหารถ้าสังคมทั้งสังคมไม่เห็นพ้องต้องกันไม่ยินยอมบอกว่าเราไม่เอาอีกแล้วเผด็จการเราขอเข้าสู่ประชาธิปไตยนะหลายประเทศก็มีประสบการณ์แตกต่างกันไปกรณีฝรั่งเศสก็คือแพ้สงคราม รัฐบาลของนาซีของเยอรมันเนี่ยนะครับเป็นฝ่ายแพ้สงครามระบอบวิชีซึ่งสนับสนุนนาซีก็เลยแพ้ไปด้วยนะฮะ หรือกรณีของกรีซก็มีปัญหาประสบปัญหาก็คือ ปัญหาเรื่องกรณีวิกฤตการณ์ที่ไซปรัสทำให้ตัวรัฐบาลทหารล่มสลายไปนะ หรือกรณีของนายพลฟรังโกนายพลฟรังโกเสียชีวิตตายไปจึงเปิดโอกาสว่าโอเคละเหมือนฟ้าเปิดแล้วนะครับเพราะว่านายพลฟรังโกตายไปแล้วเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่จะเดินหน้าเข้าสู่ประชาธิปไตยนะหลายๆประเทศแตกต่างกันไปนะครับบางประเทศ เกิดปัญหาเรื่องเศรษฐกิจนะครับจนเผด็จการต้องล่มสลายต้องถูกบังคับเข้าสู่ประชาธิปไตย บางประเทศเกิดความขัดแย้งเป็นสงครามกลางเมืองบางประเทศเกิดจากประชาชนทนไม่ไหว uprising ลุกขึ้นสู้พร้อมกันหมดนะฮะบางประเทศวิกฤตเศรษฐกิจบีบบังคับบางประเทศโดนประชาคมโลกกดดันให้ต้องเปลี่ยนผ่านนะบางประเทศเป็นผู้พ่ายแพ้สงครามโลกนะครับก็ถูกบังคับให้เปลี่ยนผ่านในกรณีญี่ปุ่นเป็นต้นนะทั้งหลายทั้งปวงนี้มันเป็นเหตุปัจจัยในทางการเมืองที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนผ่านไปทางรัฐธรรมนูญนะปัญหาคือว่าของไทยเนี่ยอะไรจะเป็นตัวกำหนดครับว่าถึงเวลาที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนผ่านจากรัฐธรรมนูญแบบเผด็จการเข้าไปสู่รัฐธรรมนูญประชาธิปไตยนะครับกรณีรัฐธรรมนูญชั่วคราว 2557 เนี่ยนะฮะผมยืนยันว่ามันไม่ได้นำพาไปสู่รัฐธรรมนูญเผด็จการไปสู่รัฐธรรมนูญประชาธิปไตยนะครับเพราะตัวรัฐธรรมนูญ57 ก็เป็นคนเขียนเอาไว้เองว่ารัฐธรรมนูญถาวรที่จะมีต่อไปเนี่ยนะฮะจะต้องเป็นรัฐธรรมนูญในระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามสภาพความเหมาะสมของสังคมไทย นะซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวก็ได้วางกำหนดกรอบไว้หมดแล้วว่าระบอบการปกครองต่อไปนะตามรัฐธรรมนูญถาวรเนี่ยจะมีลักษณะแบบใดนะฮะดังนั้นเราอาจจะกล่าวได้ไม่เต็มปากเต็มคำไม่ได้เต็มที่นักว่า ตอนเนี้ยนะครับที่จะเกิดรัฐธรรมนูญถาวรในปี 58 59 60 ต่อไปเนี่ยนะจะเป็นรัฐธรรมนูญเผด็จการหรือเป็นรัฐธรรมนูญประชาธิปไตยนะต้องดูต่อไปนะครับว่าสุดท้ายประเทศไทยจะเกิดการเปลี่ยนผ่านรัฐธรรมนูญแบบเผด็จการไปสู่รัฐธรรมนูญประชาธิปไตยแบบเต็มรูปแบบได้เมื่อไหร่
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา